Chillwave Harmony Podcast บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้นั่งฟังอะไรดีๆ ระหว่างทางด้วยกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chillwave Harmony Football รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวดราม่า ความสำเร็จ ความล้มเหลว และแรงบันดาลใจจากโลกฟุตบอล วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาย้อนรอยชีวิตของนักเตะคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกตราหน้าว่าไม่คู่ควรกับ Liverpool เคยเกือบถูกขายทิ้งตั้งแต่ยังไม่ทันได้พิสูจน์ แต่สุดท้ายเขากลายเป็นกัปตันที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในรอบ 30 ปี เรื่องราวของเขาคือบทเรียนแห่งความพยายาม ความเชื่อมั่น และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นักเตะคนนั้นคือ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ย้อนกลับไปที่ปี 1990 ในเมืองซันเดอร์แลนด์ เมืองอุตสาหกรรมทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ เมืองนี้ไม่ได้มีแสงสีหรือความหรูหราเหมือนลอนดอนหรือแมนเชสเตอร์ แต่มีครอบครัวชนชั้นแรงงานที่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว และหนึ่งในนั้นคือครอบครัวเฮนเดอร์สัน พ่อแม่ของจอร์แดนสอนเขามาตั้งแต่เด็กว่า อย่าเฝ้ารอโอกาส แต่จงสร้างมันด้วยตัวเอง ความพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์ และความซื่อสัตย์ต่อการทำงานหนัก คือสิ่งที่จะพาไปไกลที่สุด เด็กชายคนนั้นเริ่มต้นจากการเล่นฟุตบอลบนสนามหญ้าเล็กๆ ใช้ลูกบอลเก่าๆ รองเท้าที่ไม่แพง แต่สิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่น คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เขาฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร เขาก็ยังคงวิ่งตามฝันนั้นทุกวัน เส้นทางของเฮนเดอร์สันในทีมเยาวชนซันเดอร์แลนด์ไม่ง่ายเลย เขาไม่ใช่นักเตะที่โค้ชมองว่าโดดเด่นที่สุด ไม่ได้มีเทคนิคแพรวๆจนแฟนบอลตะลึง แต่สิ่งที่โค้ชทุกคนเห็นตรงกันคือความขยันและความมุ่งมั่น เขาฝึกหนักกว่าคนอื่น วิ่งมากกว่าคนอื่น และไม่เคยบ่นว่าท้อหรือล้า เขารู้ดีว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์ที่ล้นเหลือ ก็ต้องใช้หัวใจและวินัยเข้ามาแทนค่า เขาค่อยๆก้าวขึ้นมาจนได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของซันเดอร์แลนด์ในช่วงวัยรุ่น นั่นคือครั้งแรกที่เขาได้สัมผัสแรงกดดันของพรีเมียร์ลีก ได้ยินทั้งเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง และเสียงโห่ที่แทงใจ ทุกนาทีที่อยู่ในสนามคือบทเรียนที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2011 โอกาสครั้งสำคัญที่สุดมาถึง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษและสโมสรในฝันของนักเตะหลายคน ตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 20 ล้านปอนด์คว้าตัวเฮนเดอร์สันมาสู่แอนฟิลด์สำหรับเด็กหนุ่มจากซันเดอร์แลนด์ มันเหมือนฝันที่เป็นจริง เขากำลังจะได้สวมเสื้อสีแดงเพลิงในสนามแอนฟิลด์ต่อหน้ากองเชียร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแฟนบอลที่คลั่งไคล้ที่สุดในโลก แต่ทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าสู่สโมสร เขากลับไม่ได้รับการต้อนรับอย่างฮีโร่ ตรงกันข้ามคือเสียงวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด เขาถูกตราหน้าว่าแพงเกินจริง ไม่คู่ควรกับเสื้อ Liverpool และไม่ดีพอสำหรับทีมระดับนี้ แม้แต่เบรนเดน โรเจอร์ส กุนซือตอนนั้นยังเคยบอกว่าอาจจะปล่อยเขาไปให้ฟูแล่ม แต่เฮนเดอร์สันปฏิเสธ เขายืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ เขาเลือกที่จะอยู่และพิสูจน์ตัวเองที่แอนฟิลด์ต่อไป แม้จะต้องทนกับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งสื่อและแฟนบอล เขาไม่ได้ตอบโต้ด้วยคำพูด แต่ใช้การทำงานหนักในสนามซ้อม และทุกนาทีที่ได้ลงสนามเป็นคำตอบ เขาวิ่งไม่มีหมดแรง ไล่บี้ทุกจังหวะ และแสดงให้เห็นว่าตัวเองพร้อมทุ่มเทเพื่อทีมอย่างแท้จริง หลายปีแรกที่ Liverpool ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่าย เขาต้องอยู่ภายใต้เงาของสตีเฟน เจอราร์ด ตำนานผู้เป็นสัญลักษณ์ของสโมสร ทุกคนเปรียบเทียบเขากับเจอราร์ดเสมอ และคำถามที่วนเวียนไม่หยุดคือ เขาจะสืบทอดตำแหน่งกัปตันได้จริงหรือ หลายครั้งที่เขาถูกมองว่าเป็นเพียงนักเตะธรรมดา ไม่ใช่คนที่จะพาทีมไปสู่ความสำเร็จ แต่เฮนเดอร์สันไม่เคยปล่อยให้เสียงวิจารณ์นั้นทำร้ายจิตใจ เขายังคงเล่นด้วยความมุ่งมั่น ทำงานในสิ่งที่คนอื่นอาจไม่เห็น เช่น การจัดเกม การคอยเชื่อมระหว่างกองหลังกับกองกลาง การเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว และการไม่ยอมให้ทีมยอมแพ้ ปี 2015 เมื่อเจอราร์ดอลามทีม ปลอกแขนกัปตันก็ตกมาที่เฮนเดอร์สันทันที และเสียงวิจารณ์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หลายคนบอกว่าเขาไม่คู่ควร หลายคนสงสัยว่าเขาจะไหวจริงหรือ แต่เวลาพิสูจน์ทุกอย่าง เฮนเดอร์สันพาทีมผ่านยุคที่ยากลำบาก จนกระทั่งเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีม เฮนเดอร์สันคือฟันเฟืองที่คล็อปไว้วางใจ เขาไม่ใช่คนที่ยิงประตูถล่มทลาย ไม่ใช่สตาร์ที่แสงแฟลชจับจ้องตลอดเวลา แต่เขาคือหัวใจของทีมในแง่ที่มองไม่เห็น เขาทำให้ทุกคนรอบตัวเล่นได้ดีขึ้น และสร้างบรรยากาศแห่งความเชื่อมั่นในห้องแต่งตัว จุดสูงสุดมาถึงในปี 2019 Liverpool คว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เฮนเดอร์สันคือกัปตันที่ยกถ้วยยุโรปขึ้นท่ามกลางเสียงเฮสนั่นจากแฟนบอลทั่วโลก และเพียงปีถัดมา 2020 ความฝันที่รอคอยมานานกว่า 30 ปีของแฟนหงส์แดงก็เป็นจริง Liverpool คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เฮนเดอร์สันชูถ้วยด้วยน้ำตาคลอ ภาพนั้นกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ของสโมสร และเป็นการปิดปากเสียงวิจารณ์ทั้งหมดที่เคยตามหลอกหลอนเขามาตลอดเส้นทาง จากเด็กชายในซันเดอร์แลนด์ที่มองว่าไม่มีพรสวรรค์พิเศษ จากนักเตะที่เคยเกือบถูกขายทิ้ง จากกัปตันที่ถูกตราหน้าว่าไม่คู่ควร วันนี้เขากลายเป็นตำนานที่แฟนบอล Liverpool จะไม่มีวันลืม จอร์แดน เฮนเดอร์สันคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความพยายาม ความซื่อสัตย์ต่อทีม และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สามารถเปลี่ยนเสียงโห่ให้เป็นเสียงปรบมือ เปลี่ยนคำสบประมาทให้เป็นเสียงสรรเสริญ และเปลี่ยนความธรรมดาให้เป็นตำนาน นี่คือ Chillwave Harmony Football และนี่คือเรื่องราวของกัปตันที่พิสูจน์ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่คุณเกิดมาพร้อม แต่คือสิ่งที่คุณเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมา แล้วคุณล่ะ คิดว่าเฮนเดอร์สันสมควรถูกจดจำในฐานะกัปตันตลอดกาลของหงส์แดงหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ